เคยทำแล้ว
เคยทำ
ดอกจิกนี่หมายถึงว่า จะมีปัญหาหน่อย นะครับมีอุปสรรคเนี่ยให้เราเข้าใจคร่าวๆตรงนี้ก่อนรายละเอียดเดี๋ยวมันจะขยายตาม นะครับแล้วก็ มันจะมีที่เพิ่มขึ้นก็จะมี แจ็ค แมม คิงอะไรประมาณนี้นะฮะแจ็คนี่แทน 11 2แมมแทน22 4นะฮะคิงก็คือเลข13ก็คือ no ปฏิเสธ
แต่คิงคือโนเหรอคะ
คิงนี่โน
เขารักฉันไหมเปิดได้คิงอ่ะ
อ๋อ
เสร็จเลย
หมาย
จะได้แต่งงานไหมเปิดได้คิงไม่ได้แต่ง นึกออกไหม
แจ็คคือ11 2
อันนี้ก็50-50นะครับเพราะฉะนั้นให้เราคร่าวๆตรงนี้ก่อน
112นี่คืออะไรครับ
นะ
112 คือ
การเปลี่ยนแปลงไงเรากลับไปคิดใหม่
นั่นคือการเปลี่ยนแปลงเหรอ
อืม
เหมือนว่าถ้าเกิดแจ็ค โพธิ์ดำ คุณกลับไปคิดใหม่ แจ็คหัวใจ ใจคุณเปลี่ยนแปลงละ แจ็คข้าวหลาม ถ้าเป็นงานก็คือคุณได้ต้องงานเปลี่ยนละ แจ็คดอกจิก การเปลี่ยนแปลงของคุณนี่กำลังมีอุปสรรค
อืมโอเค
ประมาณอย่างนั้น นะครับ เอาคร่าวๆเดี๋ยวพระอาจารย์จะอธิบายอีกทีก็ขอเชิญที่
โต๊ะเลย
<coughs> โต๊ะหนึ่งเดี๋ยวโต๊ะสองก็จะอยู่ตรงนี้โต๊ะสามอะไรต่างๆนะครับไปแต่ทุกคนไปรวมโต๊ะหนึ่งก่อน นะครับใครไม่เข้าใจก็ ขออธิบายอย่างหนึ่งนะครับในการ
เซเว่นก็มี